สาระแน
ยูเทิร์นกลับมาที่เป็ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านทำไมคุณไม่มากันล่ะครับเนี่ยตายแล้วพลาดอย่างมากพลาดอย่างมาก
โอ้ย นี่ไงมาแล้วค่ะ
โอเค
อุดหนุนหมดไม่มีตังค์แล้วเนี่ยขอตังค์กลับบ้าน
โอ้ยตายแล้วนี่มีขอตังค์ด้วยครับผมเฮ้ย
พี่มีสัก500ไหมเดี๋ยวผมให้
คุณต้องให้ลูกค้าสิ
เพราะว่าเขามาเดี๋ยวแจกคูปองเฮ้ยคูปอง500 อยู่ไหนวะ
คุณก็ให้ลูกค้าสิ คูปองเนี่ยคูปองมาเนี่ยคูปอง
เฮ้ยคูปอง500มา ถ้าขายกันแบบนี้เราก็ต้องมี
เอาอีกแล้ว อ๋อใครถ่ายรูปนี่ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้เลยครับ
คูปอง
ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย ทานจนหมดตัวเลยอ่ะ
ในเมื่อคุณขอเราก็มีมอบให้ครับเอาไปเลยนะครับ500ครับเอามือมา
อุ้ย อุ้ย
นี่รับไปเลยจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
สวัสดีครับเชิญครับ
มาพี่ยืนกลางพี่ยืนกลางไอ้หอย